อยากพูดว่า
บ่เห็นซื่อๆดอก อือฮึ ถ้าสิขาสวนฟ้ามือวันพุธผลนี้ค่อยสิเมียน
บ่มีไผอั่น
แล้วก็บ่เป็นหยังดอกมันวันพฤหัส
บ่มีไผหาให้กินหลาย
อืม อืม เออ ของลูกหลานมาหาให้อยู่ให้กินให้แต่ลูกหลานเห็นนั่นลูกหลานมาให้อยู่ให้กินแล้วเด้อมาหับมาฮ้องเอาพ่อใหญ่ดำก็ได้ ถ้ามันพ่อใหญ่ดำอีหลีน่ะลูกหลานหามาให้กินแล้วเด้อที่กินกาทาสบริวารลูกหลานพวกหูก็เอิ้นมาเอานี่เราก็มีมาอยู่มากินเราก็มีน้ำเย็นบุกกุ้งหมูกระจายของหวานมาหับมาฮ้องเอาเด้อให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮงให้มีโชคมีลาภอย่าให้เฮ็ดให้ลูกหลานเห็น อันลูกหลานอันเกิดไม่ไงลุ้นบ่ฮู้เด้ว่าไผเป็นไผอ่ะ ลูกหลานมาเลี้ยงมาเกียแล้ว มาหับมาฮ้องเอาให้มาอยู่มากินให้อิ่มให้เต็มเอิ้นลูกเอิ้นหลานมาอยู่มากิน ลูกหลานกับบ่ฮู้ว่าไผเป็นไผเด้เกิดไม่ไงลุ้นคุณอีนางมันนี่ไหมมาอยู่กับมาอยู่น้ำบ้านเพิ่นมาแกมบ้านเพิ่นอยู่
ก็เลขหาใหญ่คัก
นี่
ที่หลายเห็นเป็นตัวใด
755ลังเทียก็เป็นเหมือน756
มี755กับ756ที่เห็นน่ะ
เจ้าเห็นตัวใด
ที่เห็นหาตัวเดียวบักอย่างไง
อู้คือมาให้เลขน้ำจ้ะ
งามบ่
ให้เป็นตูต้นพี่มาส่องฟังพี่พี่สิเห็น
อืม
เอียงไหมเอียง เห็นปะ
โอ้แม่นอีหลี
นี่7นี่5นี่เว้ยให้โชคให้ลาภลูกเด้อเปิดตาเปิดให้ลูกลูกสิได้มาสร้าง
เปิดทางให้โชค
ลูกเป็นสะพานบุญให้อีกอู้755
ถ้าอยากได้สาร 755
เอาคันสิแม่นอีหลีก็ไปเข้าความฝันลูกหลานเด้อ
อืมมันแม่นอีหลีก็ไปขอความฝันอีนางนี่ล่ะ
อืม ตัวเดียวเอาต้นจังโลดให้มันถือกหลายเจ้าเดียวโลด
ถามตัวเลยที่นางแต่ว่าหางามงาม
หางาม